หนทางพารวย หนทางพารวย คิดเป็นก็เป็นสุขได้ คิดได้ก็มีแต่ร่ำรวย
สนับสนุนโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนทางพารวย รายการที่จะพาคุณไปพบกับคนธรรมดา ที่สามารถพาตัวเองไปสู่ความร่ำรวยได้ ด้วยความรู้และการวางแผนทางการเงิน ติดตามไปกับเราเพื่อสร้างความร่ำรวยให้กับคุณค่ะ
ก้อนแรกก็คือสามแสนก้อนที่สองเนี่ยแปดแสนสี่ครับก้อนที่สามสองแสนมันก็จะเกิดการหมุนเงินโดยการหยิบยืมคนรอบข้างหยิบยืมญาติหยิบยืมเพื่อนนะครับ
การพนันเป็นสาเหตุของการเกิดวงจรหนี้ไม่รู้จบ สร้างความลำบากให้กับทั้งตนเองและคนรอบข้าง เหมือนกับคุณก้องที่เริ่มต้นเล่นพนันด้วยเงินหลักพัน แต่ที่สุดแล้วกว่าจะเลิกได้ สูญเงินไปกว่าล้านบาทค่ะ สวัสดีค่ะคุณก้องคะ
สวัสดีครับ
ปัจจุบันคุณก้องอายุ สามสิบสาม ปีแล้วนะคะ ทำงานประจำที่มั่นคงพอสมควร แต่ว่าตั้งแต่เด็กแล้วคุณก้องเป็นคนที่ชอบดูกีฬา พอชอบดูแล้วก็ชอบลุ้น เลยทำให้ชอบเสี่ยง เข้าไปเล่นการพนันในกีฬาโดยไม่รู้ตัว ตอนนั้นเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
คือตอนเริ่มตอนแรกก็คือตั้งแต่สมัยมัธยมครับก็จะเล่นห้าสิบบาทอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ได้เงินมาประมาณสักสามสี่ร้อยอ่าเราก็มองว่ามันมันน่าลุ้น
แต่พอมาเริ่มทำงานแล้วเนี่ย ปรากฏว่ามีเงินเดือนแล้ว ตอนนั้นเนี่ยทำให้คุณก้องเนี่ยถลำตัวหนักขึ้น มันเป็นอย่างไรคะ
คือพอเรามีเงินเดือนมากขึ้นนะครับเราก็เล่นจำนวนสูงขึ้นนะครับก็คือเป็นหลักพันสองพันเงินเดือนที่เราได้มาแล้วมันไม่พอใช้เนี่ยประสบเหมาะกับการมีบัตรเครดิตเข้ามาครับเราก็เลยสมัครบัตรเครดิตสองใบเราก็เอาไปกดเงินสดอย่างเดียวเลยเพื่อจะเอามาเล่นกับการพนันนี่แหละนะครับสุดท้ายสองบัตรนี้ใช้เต็มวงเงินเราจ่ายขั้นต่ำแต่ละเดือนช่วงหนึ่งจ่ายได้พอถึงจุดหนึ่งจ่ายไม่ไหวเราก็ค้างมาเรื่อยๆเขาต้องโทรมาเพื่อที่จะให้เราไปปิดบัตรเราก็เลยไปหาช่องทางในการกู้จากสถาบันการเงินนะครับมาก้อนแรกก็คือสามแสนบาทครับเพื่อมาปิดบัตรก็ยังยังไม่เลิกที่จะเล่นก็ก็ยังไปเรื่อยๆ
พอกู้มาล็อตแรก สามแสน บาทเนี่ยก็เอาไปใช้หนี้หมด แล้วก็เริ่มต้นเป็นหนี้ใหม่อีก
ใช่ครับก็บัตรเครดิตนั่นแหละที่เราเอาเงินไปโปะเขาก็ยังไม่ได้ยึดไปเลยครับเราก็สามารถเอามาใช้ได้อีกเราก็ทำวงจรเดิมอีกทีนี้เลยก็ต้องไปหาแหล่งเงินใหม่ก็คือเป็นกู้ ในส่วนของที่มันเป็นสวัสดิการของที่ทำงานเหมือนกันยอด สามแสน บาทสุดท้ายเราก็ยังวนเวียนอยู่กับการเล่นการพนันเหมือนเดิม
คราวนี้เนี่ยไม่ใช่แต่หนี้บัตรเครดิตเท่านั้น ยังลุกลามไปถึงการเป็นหนี้กับคนรอบข้างอีกด้วย ตอนนั้นเนี่ยเริ่มอย่างไรคะ
ด้วยความที่ว่าพอพอเราเล่นได้เยอะขึ้นเขาจะเรียกว่ารีครับรีเงินกู้ผมก็รีครั้งที่สองเป็นห้าแสนครั้งที่สามเป็นแปดแสนสี่แล้วก็ยังกู้อีกก้อนหนึ่งอีกสองแสนบาททีนี้พอกู้ทั้งหมดแล้วเนี่ยทำให้เงินเดือนที่เหลือใช้แต่ละเดือนนะครับเหลือประมาณ
ค่ะ
สองพัน บาทมันก็จะเกิดการหมุนเงินโดยการหยิบยืมคนรอบข้างเพื่อที่จะมาหมุนเงินแล้วก็เกิดความเครียดครับก็คือมีหลายเหตุผลครับที่ทำให้เราคิดว่าเราควรจะหยุดกับตรงนี้ก็คือคุณแม่เนี่ยท่านก็เสียใจกับกับสิ่งที่เราทำเพื่อนร่วมงานที่เราเรารู้สึกแบบว่าทำงานแล้วมันไม่มีความสุขกับญาติพี่น้องก็ก็ได้หยิบยืมเหมือนกัน
พอคุณก้องคิดได้ตรงนี้แล้วเนี่ยก็ตัดสินใจแล้วล่ะ ที่จะยุติการเล่นการพนัน หลังจากที่เล่นมาทั้งหมดกี่ปีคะ
เล่นมาที่เล่นหนักๆก็คือจากจากเริ่มจากที่ทำงานเนี่ยก็คือเจ็ดปีครับคือตอนนี้ก็คืออ่าพอดีโชคดีว่าได้ได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับเงินเดือนก็เลยปรับขึ้นทำให้มีเงินใช้จ่ายมากขึ้นประมาณ
ค่ะ
หมื่นสามพัน นะครับหลังจากหักหนี้ตอนนี้ก็พยายามจะหารายได้เสริมให้มากขึ้นครับไปโปะในส่วนที่ที่เป็นหนี้ก้อนล้านสามเนี่ยครับให้ลดน้อยลง
อยากให้คุณก้องเตือนสำหรับคนที่คิดจะเล่นการพนันนะคะว่าเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้างคะ
ผมเข้าใจแหละความที่เราชอบในการลุ้นแต่ให้เราคิดเสมอว่ามันไม่มีทางที่เราจะร่ำรวยเพราะการพนันครับการร่ำรวยเราจะร่ำรวยได้ด้วยความสามารถหรือการทำงานของเราที่มันได้เงินมา
การพนันไม่เคยทำให้รวยและยังทำให้เกิดหนี้ไม่รู้จบอีกด้วย อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันเลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณก้องมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับคนที่เป็นหนี้ควรแก้ไขอย่างไรบ้างและทำอย่างไรไม่ให้กลับไปเป็นหนี้อีกครับ
วิธีในการแก้ไขหนี้นะครับ หลักๆแล้วจะมีสามวิธี วิธีแรกสุดเลยก็คือการใช้ตัวแก้หนี้ คือเป็นการใช้ความสามารถของเราในการสร้างรายได้ แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายนะครับ การสร้างรายได้เราพูดง่ายๆก็คือการพัฒนาความรู้ความสามารถของเราทำงานให้หนักขึ้นนะครับ เพื่อเราจะได้สร้างรายได้ให้มันมากขึ้น ถัดมาก็คือการลดค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายไหนที่ไม่จำเป็นเราก็ลดลงนะครับ มีวินัยในการใช้จ่ายจะทำให้เรามีเงินออกไปแก้ไขหนี้ได้มากขึ้น วิธีที่สอง การใช้ทรัพย์สินแก้หนี้ ก็คือทำได้สองวิธี การนำเงินออมของเราไปลงทุน อย่างเช่นลงทุนในคอนโดไปปล่อยเช่า ถัดมาการขายทรัพย์สินที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับเพื่อเปลี่ยนสภาพทรัพย์สินที่ไม่จำเป็นนั้นนะกลับมาเป็นเงินออมใช้ในการแก้หนี้ได้ต่อไปส่วนวิธีที่สามนะครับคือการใช้หนี้แก้หนี้คือการเปลี่ยนสภาพของหนี้อย่างเช่นการเปลี่ยนหนี้ที่ไม่มีสินทรัพย์ค้ำประกันไปเป็นหนี้ที่มีสินทรัพย์ค้ำประกันหรืออีกวิธีหนึ่งเลยก็คือเปลี่ยนเจ้าหนี้หรือที่เขาเรียกกันว่าการรีไฟแนนซ์หนี้นะครับก็คือเปลี่ยนเจ้าหนี้ที่คิดดอกเบี้ยแพงไปเป็นเจ้าหนี้ที่คิดดอกเบี้ยถูกถัดมาคือการปรับโครงสร้างหนี้ก็คือหนี้เดิมนั่นแหละแต่เราไปคุยกับเจ้าหนี้เพื่อขอการปรับโครงสร้างหนี้ให้มันจ่ายภาระในการจ่ายหนี้ลดต่ำลงเมื่อเราทราบนะครับวิธีการแก้ไขหนี้มีสามวิธีมาละถัดมาเลยก็คือเราจะเริ่มแก้หนี้อย่างไรดีก็คือมุ่งไปที่หนี้ที่คิดดอกเบี้ยแพงที่สุดก่อนเพราะพวกนี้จะทำให้เลือดเราเนี่ยไหลออกเยอะมากอันที่สองเลยเมื่อการชำระหนี้ของเราเริ่มติดขัดหรือมีปัญหาให้เจรจานะครับกับเจ้าหนี้โดยตรงจะทำให้เจ้าหนี้เห็นถึงความตั้งใจในการแก้ไขหนี้แต่หากเราไม่มั่นใจในการเจรจากับเจ้าหนี้วิธีที่สามเลยก็คือหาที่ปรึกษาอย่างเช่นคลินิกแก้หนี้หรือศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยเบอร์หนึ่งสองหนึ่งสามอันนี้สามารถโทรติดต่อเขาได้ขอคำปรึกษาจากเขาได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นกล่าวโดยสรุปนะครับแผนการแก้ไขหนี้ของเราจะสำเร็จหรือไม่ ขึ้นอยู่กับตัวเราเองเลยว่าเรามีวินัยทำตามแผนนั้นมากน้อยแค่ไหน นะครับขณะเดียวกันไม่ให้มีวินัยในการทำตามแผนก็ห้ามก่อหนี้ใหม่ด้วยเช่นกันเพราะไม่งั้นจะไม่มีทางสำเร็จในการแก้ไขปัญหาหนี้ครับ
พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้าพบกับเรื่องนี้ต้องแชร์ค่ะ
หนทางพารวย